นะครับว่าเสียงตอบรับจากแม่ค้าพ่อค้าในกาดหลวงนะเขาบอกว่าโครงการคนละครึ่ง พลัส ของรัฐบาลนะครับปลุกเศรษฐกิจเมืองเชียงใหม่ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งก็คาดการณ์กันว่าจะกระตุ้นยอดขายได้ด้วยนะครับ หลังจากการเปิดตัวโครงการคนละครึ่ง พลัส และการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์นะครับของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่ตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงนะครับผู้ประกอบการร้านค้าก็มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกกันครับโดยมองว่าโครงการนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองเชียงใหม่ที่ซบเซาให้กลับมามีความคึกคักอีกครั้งนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กัน
เข้าร่วมตั้งแต่โครงการแรกแล้วครับ โครงการที่สองนี้เข้าร่วมเมื่อเช้ากดแป๊บเดียวได้เลย
ครับเป็นยังไงบ้างครับเราได้แล้วเข้าร่วมแล้วเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง
โอ้ยดีมากดีมาก แต่ว่าให้น้อยไปหน่อย
อยากได้เยอะกว่านี้
<laughs> ที่ผ่านมาส่วนมากก็ชาวบ้านที่เขาไม่ค่อยมีเนาะเขาก็มานั่งกินแล้วก็พูดสิบยี่สิบบาทเขาก็ใช้คนละครึ่งเนี่ยแหละ ก็ดีครับเป็นโครงการที่ดีกระตุ้นเศรษฐกิจยิ่งช่วงนี้จะกำลัง high season เนาะ ก็จะน่าจะกระตุ้นได้หลายรอบอยู่
ก็อยากให้มีโครงการดีๆเรื่อยๆค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ดีเลย ใช่ แต่ว่าช่วงนี้คึกคักหน่อยเพราะว่าอาจจะเริ่มโครงการคนละครึ่ง
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เงียบอะเนาะเงียบมากๆเลยอะไม่ใช่ว่าเงียบธรรมดาแล้วก็ถ้ามีอันนี้ขึ้นมาเราก็ถือว่าช่วยได้แหมอย่างหนึ่งเนี่ยคือเพื่อจะ เสริมเราเนาะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาแหมเนี่ย
ข้อดีมันน่าจะน่ากลัวข้อเสียค่ะมันมันมีข้อดีที่แบบลูกคนจะได้มาจับจ่ายซื้อของเยอะขึ้นค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ถามว่าขายของดีไหมมันแย่มากเลย แย่มากเลยก็เลยพอมีโครงการนี้มาก็หวังว่าจะมีลูกค้าเยอะขึ้นมีคนจับจ่ายซื้อของมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ